กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านแสงน้อยนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งเทพยดานะครับ ยี่สิบ หกสิบ ได้ สี่ร้อยสามสิบ คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สองทักกีลูปลอนะครับสร้างบอตีได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามนะครับเหรียญหลอดห่วงนะครับช่างไม่ตีได้ แปดสิบห้า คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่ตระกูลอนะครับ ช่างไม่ตีนะครับสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ห้านะครับกำไรแสนช่างก็ไม่ตีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่หกสอสำล้านทรัพย์นะครับห้าสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เจ็ดนครหนองไห้นะครับห้าสิบห้า สิบวิได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่แปดสหายหลวงนะครับสามสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยพอดี แพ้นะครับบั้งที่เก้าเข่งเจริญนะครับห้าสิบ เก้าสิบห้าได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเพชรลำฟ้านะครับสร้างบอตีนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสมคิดการเบาะนะครับสามสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบสองเถาซ้ำน้อยนะครับสร้างบอตีได้เก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสามนครหลวงนะครับช่างไม่ตีนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่สุชาติการช่างนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าลูกไส้ละนะครับห้าสิบ เจ็ดสิบได้สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบหกสามเทพนะครับสร้างบอตีนะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดคาถาเทพนะครับสร้างบอตีนะครับได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดหลานปูย่มนะครับสร้างบอตีได้สี่ร้อยสิบคะแนนเจ้านะครับเจ้าหรือผ่านกับบ่แน่ใจนะครับเป็น ข้อมูลว่าเจ้านะครับผมอาจจะราคาสูงไปเลยบ่ตีนะครับบั้งที่สิบเก้านครเสาเหล่านะครับแปดสิบ ยี่สิบได้สี่ร้อยสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับอเฉลิมพลนะครับสี่สิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดลูกไส้ผู้น้อยนะครับสร้างบอตีได้สี่ร้อยสิบคะแนนน่าจะเจ้านะครับเพราะว่าราคาสูงนะครับบั้งที่ยี่สิบสองจอเจริญสุขห้าสิบห้า ห้าวิได้สามร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสามปอประกาศสิทธิ์สร้างบอตีได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่โกแก่นะครับหกสิบ สิบวิได้สี่ร้อยห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบห้า เสือเถ่านะครับสามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับอ่ะขออภัยลุงหลอดกากบาท บ่ผ่านแต่ว่ามันผ่านนะครับสรุปคือผ่านนะครับต้องขออภัยนะครับบั้งที่ยี่สิบหกหนุ่มเมืองศรีนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดหนุ่มกทมนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดซอแท็กเตอร์นะครับสี่สิบห้า แปดสิบห้าได้ห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้าไอซื้อตึงนะครับสี่สิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สามสิบเทพโจโฉนะครับมืดแล้วเพิ่นจุดถิ่มไปเลยนะครับผมจุดถวายไปเลยนะครับออกลมๆหายเจ้านะครับผมนะนี่คือข้อมูลนะครับ อ่ากับ อาจจะ พิมพ์ผิดแค่เสือเถ่านะครับเสือเถ่าสามสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านนะครับสีเขียวนะบนเป็นสีแดงต้องขออภัยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ